ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
ซีคอนสแควร์จัดงานวันทองสองนคราซีคอนสแควร์ชวนนุ่งโจงห่มสไบตามรอยนางวันทองมหากาพย์รักสามเศร้าสุดดราม่าตลอดกาลจากวรรณคดีขุนช้างขุนแผนสองบุรุษแห่งสองเมืองสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีพาบุกเรือนขุนช้างคุ้มขุนแผนชมความสวยงามของบ้านทรงไทยสมัยกรุงศรีอยุธยาทำบุญปิดทองพระพุทธรูปปางเลไลวัดป่าเลไลจังหวัดกาญจนบุรีร่วมสรงน้ำพระประจำวันเกิดเสริมสิริมงคลชมวิถีชีวิตด้วยการค้าขายของทั้งสองเมืองเลือกซื้ออาหารคาวหวานสินค้าของใช้พื้นบ้านมากมายกว่า เจ็ดสิบ ร้านค้าตื่นตาตื่นใจกับการแสดงศิลปะการต่อสู้ของไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจากสำนักดาบสพุทไธศวรรย์ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ทั่วพื้นที่อย่างเคร่งครัดในงานวันทองสองนคราระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบแปด เมษายน สองห้าหกสี่ ณ ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์นางรัชนีปรีดากมลรัตน์ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมการตลาดศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์เปิดเผยว่างานวันทองสองนคราจัดขึ้นเพื่อร่วมย้อนรอยวรรณคดีไทยชื่อดังซึ่งกำลังฮอตสุดขีดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ในขณะนี้คือเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องราวความรักสามเศร้าของหนึ่งหญิงสองชายคือนางพิมพิลาไลยนางวันทองพายแก้วขุนแผนและขุนช้างสอดแทรกวิถีชีวิตของชาวเมืองสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของคนไทยในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาภายในงานได้จำลองสถานที่และไฮไลท์สำคัญได้แก่คุ้มขุนแผนรังสรรค์ขึ้นตามแบบเรือนไทยโบราณที่สวยงามทรงคุณค่าประกอบกับเรื่องราวที่เล่าขานกันต่อมานับร้อยปีโดยมีลักษณะเป็นบ้านเรือนไทยที่มีมุกยื่นออกมาด้านหน้าบันไดทางขึ้นกว้างเท่ากับมุกด้านหน้าบ้านขุนช้างมีลักษณะเป็นเรือนไทยสองชั้นแบบสมัยโบราณสร้างด้วยไม้ทั้งหลังใต้ถุนยกสูงโล่งมีบันไดทางขึ้นอยู่หน้าบ้านตำนานดาบฟ้าฟื้นม้าสีหมอกและกุมารทองของวิเศษขุนแผนแม่ทัพจอมขมังเวทดาบฟ้าฟื้นมีส่วนผสมเป็นเหล็กจากเหมืองสองแห่งที่ใช้เพื่อสร้างพระราชกกุฏภัณฑ์และเหล็กจากยอดปราสาทของพระมหาราชวังม้าสีหมอกม้าพาหนะประจำตัวขุนแผนแม่เป็นม้าเทศชื่ออีเหลืองพ่อเป็นม้าน้ำคลอดจากท้องแม่เมื่อวันเสาร์ขึ้นเก้าค่ำตัวสีหมอกตาสีดำเสกหญ้าให้กินและฝึกฝนจนกลายเป็นม้าแสนรู้ขุนแผนฆ่านางวัวคลี่ก่อนนำลูกในไส้ออกมาทำกุมารทองวัดป่าเลไลตั้งอยู่ที่ตำบลลาดย่าจังหวัดกาญจนบุรีบริเวณนี้เคยเป็นเมืองหน้าด่านสกัดกั้นการเดินทัพของพม่าตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นอยู่ห่างจากวัดขุนแผนไปทางทิศเหนือประมาณห้าร้อยเมตรเชิญชวนทำบุญปิดทองพระพุทธรูปปางเลไลสรงน้ำพระประจำวันเกิดเสริมสิริมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้พร้อมชมการแสดงศิลปะการต่อสู้ของไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจากสำนักดาบสพุทธไทยสวรรค์ในวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบแปด เมษายนวันละสองรอบรอบแรกเริ่ม สิบสี่นาฬิการอบที่สองเริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกาภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ทั่วพื้นที่อย่างเคร่งครัดสงกรานต์นี้ห้ามพลาดงานวันทองสองนคราระหว่างวันที่ สิบเก้า สิบแปด เมษายน สองห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์ ถนนศรีนครินทร์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง แปด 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 ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด